สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทราบไหมคะว่านี่คือผลไม้อะไร แต่นี่เป็นของโปรดแม่เพ็ญเลยค่ะ
และนี่ก็คือต้นสาเกค่ะเพื่อนๆ ลูกกำลังเล็กอยู่แต่รู้สึกว่าดกมากเลยค่ะ อันนี้ของวัดค่ะ ต้นใหญ่กำลังดีเลยค่ะ สาเกอ่อนยังอ่อนอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ดกดกมาก ต้นไม่ใหญ่แต่ดกค่ะ เอามือจับได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยจับได้เลยเพราะว่าต้นเตี้ยมาก ต้นดก เอาไปเชื่อมนะคะ สุดยอดเลยค่ะ สาเกเชื่อม นี่ก็ต้นงามมากเลยค่ะ ใบก็ใหญ่สมบูรณ์ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆแต่ละยอดแต่ละยอดก็จะมีลูกสองลูกสามลูกค่ะ เยอะ มีทุกกิ่ง ต้นมันอาจจะคล้ายขนุนนิดนึงค่ะ ไปดูก้านโน้นค่ะเพื่อนๆนี่จะพาไปดูก้านโน้น รู้สึกมันใหญ่มากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆจะให้ดูค่ะ ดกนี่ค่ะ ยอดเดียวกิ่งเดียว ดกมากเลยค่ะ มันกำลังจะโต สาเกนี้แพงนะคะ ทำขนมขาย สาเกเชื่อมเคยทำขายค่ะ แม่ครัวเป็นคนทำค่ะ นี่ค่ะ ต้นเตี้ยๆเองค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็เป็นในเขตวัดค่ะเพื่อนๆ